สองเทคนิคจิตวิทยานะคะทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณแบบไม่รู้ตัวในเรื่องของความรักนะคะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักถ้าคุณอยากจะถือไพ่เหนือกว่าในเกมความสัมพันธ์ ดังนั้นโค้ชเชมเอาสองเทคนิคจิตวิทยานี้มาฝากคุณ ข้อแรกเลยใช้เทคนิคการหายไป เทคนิคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอะเริ่มติดคุณแล้ว คุณต้องสังเกตในช่วงจังหวะการคุยนะว่า คนคนนี้ติดคุณหรือยังคนคนนี้ชอบคุณหรือยัง คนคนนี้มีใจให้คุณแล้วหรือยัง อันนี้คุณต้องใช้จิตวิทยาหรือว่าใช้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ประเมินคร่าวๆของตัวเองนะ คืออย่าให้เขารู้สึกว่าเขาสับสนมากจนเกินไป เช่น อย่างเช่นมีการหายไปสักพักอย่างมีชั้นเชิง ซึ่งการหายไปสักพักเนี่ยมันจะเช็คได้ว่าเขาอะมีความรู้สึกชอบคุณจริงๆ เขารู้สึกคิดถึงคุณแบบไม่รู้ตัวเกิดขึ้นมา พอคุณหายไปสักพักปุ๊บนะคะคนที่เขาคิดถึงคุณจริงๆ เขาชอบคุณนะ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวปุ๊บ เขาจะเริ่มแบบ ส่งข้อความหาคุณละ อืม แล้วก็เขาจะสังเกตว่าคุณจะอ่านเมื่อไหร่ อ่า ถ้าสมมุติว่าคุณส่งไปปุ๊บกลับปั๊บ เขาก็จะรีบตอบทันที หรือแม้กระทั่งโทรหาคุณ ทั้งที่เมื่อก่อนจะเป็นฝ่ายที่คุณเริ่มต้นก่อนเสมอในเกมความสัมพันธ์ถูกไหม ดังนั้นวิธีที่เราจะผูกใจใครสักคนหนึ่งให้เขาคิดถึงคุณ คุณอาจจะมีมุมแบบนี้กับเขาบ้าง อย่ามีมุมอะไรที่มันแบบว่าให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องพยายามเลย ให้แสดงประหนึ่งว่าเฮ้ย ฉันก็มีอะไรที่ฉันต้องทำเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่ได้โฟกัสเธอเป็นคนคนเดียวนะ อันนี้มันจะสร้างให้ในตัวเขาอะค่ะ เกิดความกระวนกระวายแล้วก็คิดถึงคุณ โอเคไหม ข้อที่สองคือใช้เทคนิคในเรื่องของการกระตุ้นความทรงจำดีๆร่วมกัน อืม มันเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างเทคนิคนี้นะคะ โค้ชเชมเรียกว่าเทคนิคการผูกความทรงจำดีๆร่วมกันระหว่างคุณและเขา เราสามารถที่จะผูกความทรงจำดีๆร่วมกันระหว่างคุณกับเขาโดยวิธีเช่น บางคนใช้เพลงเป็นสื่อ บางคนใช้กลิ่น บางคนใช้สถานที่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น การผูกความทรงจำดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบทเพลง กลิ่นสถานที่ จะต้องเป็นอะไรที่สร้างความทรงจำดีๆให้กับคนคนนั้น ที่มีคุณและเขาอยู่ เวลาที่เขาเจอสิ่งนั้นอีกปุ๊บนะคะ เขาจะนึกถึงคุณ ประหนึ่งเหมือนกันกับคุณเองก็เช่นกัน สมมติว่าคุณเนาะ คลั่งไคล้ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบอุ๊ยหล่อดูดีมาก แล้วบังเอิญว่าไปเดินสวนรถไฟด้วยกัน อืม ทีนี้เวลาที่คุณไปเดินสวนรถไฟโดยที่ไม่มีเขาเนาะ without him คุณกลับรู้สึกว่านึกถึงภาพความทรงจำเก่าๆ ที่เคยมีร่วมกันกับเขาหรือว่าเดินเล่นด้วยกันในสวนรถไฟแบบเดินหาซื้ออะไรก็ตามแต่ คุณจะรู้สึกนึกถึงเขา แล้วบางทีนะ คุณอาจจะทักเขาว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมาเดินสวนรถไฟ อ่ะ จริงๆแล้วมันสื่อถึงว่าฉันกำลังคิดถึงเธอ